เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข่าวกสทช.ตอนนี้นะครับออกมาเตือนภัยประชาชน เนื่องจากว่ามี เอส เอ็ม เอส หลอกให้กรอกข้อมูล แล้วพอเรากรอกเข้าไปครับก็จะเอาข้อมูลเราไปทำธุรกรรมต่างๆ ก็เสี่ยงเป็นหนี้ได้นะครับ นายสุทธิศักดิ์ ตันตะโยธิน รองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กล่าวว่าประชาชนจำนวนมากเนี่ยตอนนี้ได้รับข้อความสั้น หรือ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงจากมิจฉาชีพที่แอบอ้างว่าส่งมาจากรัฐบาลนะครับ และธนาคาร รวมถึงหน่วยงานราชการต่างๆ โดยใช้วิธีการส่งลิงก์ประกอบกับข้อความในลักษณะที่สร้างความตกใจ สร้างความสนใจ หรือส่งข้อความลักษณะเหมือนแจ้งเตือนระบบจาก e-banking หรือ เอส เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้ก็คุณผู้ชมต้องสังเกตดูให้ดีด้วย แจ้งสถานะทางบัญชีอาทิ แจ้งบัญชี แจ้งเงินเข้าบัญชีจำนวนมาก แจ้งบัญชีของคุณถูกแจ้งปิดบริการ ธนาคารแจ้งอัปเดตระบบ หรือบอกกดเงินสำเร็จแล้ว ซึ่งประชาชนได้รับข้อความไม่ได้ทำธุรกรรมใดๆกับธนาคาร และไม่ได้การช่วยเหลือเป็นจำนวนเงิน หรือว่ามีเงินเข้ามาเป็นจำนวนเงินกี่บาทก็แล้วแต่นะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้ประชาชนกดลิงก์ที่แนบเข้ามาเนี่ย ซึ่งหากประชาชนกดลิงก์เข้าไป ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวหรือทำการใดๆ ก็เสี่ยงที่จะทำให้เสียเงิน หรือถูกข้อมูลนำไปใช้นะครับ ทำให้เกิดความเสียหายได้ ดังนั้นประชาชนควรระมัดระวังเรื่องเมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส ลักษณะดังกล่าว เราก็ควรใช้สตินะครับ อย่าหลงเชื่อ อย่ากดลิงก์ที่ส่งมา อย่าตรวจสอบแหล่งที่มาของ ยู อาร์ แอล นะครับ ตรวจสอบให้ดี หากเป็นมิจฉาชีพ ยู อาร์ แอล ที่ส่งมาจะเป็นชื่อไม่ตรงกับหน่วยงาน ธนาคาร หรือหน่วยบริการราชการนะครับ ที่อ้างใน เอส เอ็ม เอส แต่จะเป็นตัวสะกดและมีข้อความภาษาอังกฤษ คือหรือเครื่องหมายแปลกๆเนี่ย ทั้งนี้ กสทช.ก็ได้สั่งการให้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมตรวจสอบดูแลการส่ง เอส เอ็ม เอส ที่ผ่านของระบบผู้ใช้บริการ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็อยากจะให้ตรวจให้ดี เช็คให้ดี ลิงก์ข้อความต่างๆเนี่ยส่งมาบ่อยมาก แต่ว่าเราก็ต้องไม่กดเข้าไปดูนะครับ เพราะถ้าเกิดเราทำธุรกรรมกับธนาคารจริงๆเนี่ยมันจะเป็นลิงก์หรือว่าข้อความที่เราได้คุ้นเคยคุ้นชินอยู่แล้ว ให้ตรวจสอบให้ดีนะครับ